Good morning, student. สวัสดีค่ะนักเรียน Today is Monday eight November twenty twenty-one. วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ แปด เดือนพฤศจิกายนนะคะ สองพันห้าร้อยเอ่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด นะคะอ่านักเรียนดูนะคะ Open your book page eighty-twoหน้า แปดสิบสอง นะคะ ข้อ C นะคะเขาบอกว่า read and complete the quick the conversation ให้นักเรียนอ่านและนำประโยคที่กำหนดให้เขียนเติมลงในช่องว่างที่เป็นบทสนทนาที่ได้ใจความสมบูรณ์นะคะ เขากำหนดมาให้นะคะ one two three four มี สี่ ข้อนะคะอ่านนักเรียนดู number one สี่ ข้อนี้สลับกันมาไม่ได้เรียง ให้นักเรียนไปเติมในประโยคที่กำหนดให้มาให้สมบูรณ์นะคะอ่า number one เขาบอกว่า What are you drinking? What are you drinking? คุณดื่มอะไรนะคะ Number two, I'm not ฉันไม่นะคะ Number three, I'm open the window. ฉันกำลัง open เปิด window หน้าต่าง Number four, It's not good for you. มันไม่ดีสำหรับคุณนะอ่ะตอนนี้มาดูประโยคนะคะ เนื้อเรื่องระหว่าง Mom แม่กับเพนนีอ่ะ Mom บอกว่า Penny, what are you doing? Penny, what are you doing? เพนนีเธอกำลังทำอะไร เพนนีตอบ It is hot. It's hot. มันร้อน ฉะนั้นมันร้อนเราก็ต้องนะคะ number three, I'm open the window อ่านักเรียนก็เติมลงไปนะคะ am ตัวย่อนะคะ am open opening the window นะคะ มันร้อนฉันก็เลยต้องเปิดหน้าต่างนะคะะต่อไป number two ต่อเลยนะคะ Mom บอกว่าเบน are you drinking milk? เธอดื่มนมไหมเบน เบนบอก no no ไม่ no ก็ต้องมีคำว่า not No, I'm not อ่าเติมนะคะ No, I'm not นะคะ no ก็ต้องมี not คู่กันนะคะ Mom บอกว่าเบนบอกว่า I'm drinking ice coffee. เบนบอกว่าฉันกำลังดื่มกาแฟ ice coffee กาแฟเย็นนะคะกาแฟเย็นแม่บอกว่า แม่ถามว่า What are you drinking? What are you drinking? อ่ะ What are you drinking?
คุณกำลังดื่มอะไรนะคะอ่ะเบนบอกว่า I'm drinking ice coffee ฉันกำลังดื่มกาแฟเย็นนะคะ Mom บอก oh no เด็กๆดื่มได้ไหมคะ ไม่ได้ It not good for you มันไม่ดีสำหรับเธอ It's not good for you มันไม่ดีสำหรับเธอนะ อ่ะนะคะ ต่อไป Open your book page eighty-three นะคะ เขาบอกว่าข้อ D write what is happening in the picture นะคะ ให้นักเรียนเขียนประโยคที่มีความหมายสัมพันธ์กับภาพนะคะ Example ยกตัวอย่าง Open the window เปิดหน้าต่าง ก็เป็น I'm opening the window คือเติม ing ไปในคำกริยาว่า ฉันกำลังเปิดหน้าต่าง ต่อไป number one นะคะ ให้มาว่า open the door open the door คือเปิดประตูให้คำว่า she เพราะเป็นผู้หญิง อ่ะนักเรียนจำได้ไหมคะ she verb to be ว่าอะไรนะคะ ก็เป็น she is นะคะ open เติม ing ลงไปก็เป็น opening นะคะ ฉันกำลังเปิด เขาผู้หญิงกำลังเปิดประตู the door นะคะ door แปลว่าประตู ต่อไป number two get up ตื่นนอนนะคะ อันนี้ he ผู้ชายเขาให้มาแล้วคำว่า he ก็เป็น he verb to be คือ is getting นะคะ get นะคะ เขียนตัวเล็กอยู่ในประโยค get เติม t อีกตัวหนึ่ง แล้วเติม ing getting up นะคะ ฉันกำลังตื่นนอน ต่อไป number three drink milk drink ดื่มนม แอน แอนนะคะ แอนกำลังดื่มนม แอนคนเดียวใช้